จากกาชามันต้องมีเพื่อนคู่ใจเทพ2.com เติมเงินสะดวกคุ้มค่าปลอดภัย มีบัตรครบถ้วนทุกราคา ถ้าชอบคลิปให้กดไลค์ให้กำลังใจ สนับสนุนต้องกดลิงก์ครับจัดไป สวัสดีครับผมจะจาก SC Forlife วันนี้เราจะพามาดูตัวบิวของ MC นะ Mechanic นะครับ สายปั่นนะ หรือเรียกให้ถูกต้องสาย Axe Tornado นั่นเองนะครับ โอเคบิวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับบิวนี้บอกได้เลยครับว่าสิ่งที่คุณต้องการนั่นก็คือตัว Tornado Axe นะครับ เพื่อลด cooldown ของ skill Axe Tornado ลง เพราะว่าตัว skill ของ Axe Tornado เนี่ยมี cooldown ถึง 2 วินาทีนะ นอกจากนี้ก็จะมีตัวคอร์สของ Mechanic นะครับผมที่จะลด cooldown ของ Axe Tornado ลงได้อีก 1 วินาทีนะ รวมแล้ว 2 วินาทีนะครับทำให้ cooldown ของ Axe Tornado เนี่ยหายไปนะ ทำให้ build เนี้ยมี ACD เท่านั้นนะที่เป็นปัญหาของเรานะครับ เห็นไหมใส่ 2 อย่างนี้นะครับนะแล้วเราก็ปั่นได้เลย ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราจะมี ACD อยู่ที่ 0.5 วินาทีนะครับ ทำให้เราปั่นได้ 2 ครั้งต่อวินาที เพราะฉะนั้นตัวบิวนี้นะครับ คุณต้องการแค่อาวุธเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัว Tornado Axe นะ ใส่การ์ด Two Howard นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ขวานจะต้องบวก 10 นะ ของผมนี่ยังเป็นบวก 9 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น skill ของผมที่เห็นนี่คือยังแรงได้มากกว่านี้หน่อยนึงนะ แล้วก็ skill ตัว Axe Tornado เนี่ยมันเป็น skill ระยะใกล้นะครับนะ แล้วก็ Axe Tornado เนี่ยจะแรงขึ้นถ้าหากอาวุธเป็นธาตุลม 25%นะ แล้วถ้าหากว่าเราเจอมอนที่ชนะธาตุเนี่ย เราควรจะกดเปลี่ยนธาตุมากกว่านะครับ เหมือนปกติทั่วไปนะ แล้วก็ข้อดีของการเล่น mechanic ก็คือเราไม่ต้องสนใจเรื่องไซส์นะ เพราะว่าเรามี skill buff นะครับ Weapon Perfection นะครับทำให้เราไม่ต้องสนใจเรื่องไซส์ของมอนเลย ทีนี้ตัว a c a d o เนี่ยมันมี ACD อยู่ที่ 0.5 วินาทีในเริ่มต้นนะ ก็คือใน 1 วิสามารถปั่นได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ skill นี้ไม่มีระยะเวลาไล่แล้วก็ไม่มี cooldown นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถทำ damage ได้ต่อเนื่องมากนะ ถ้าลด ACD ได้นะครับต้องขอบคุณ item ทั้งหมดนะครับที่ MC สามารถเข้าถึงได้นะ อย่างเช่นชิ้นแรกนะครับก็เป็นตัว Upgrade Part Engine นะ ซึ่งที่บวก 9 เนี่ย นอกจากเพิ่มต้านไร้ธาตุแล้วเนี่ย ยังจะลด delay ถึง 20%ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวประดับที่มีชื่อว่า Freshy Gold Brush นะครับ ซึ่งลด ACD ถึง 10%นะ แล้วก็ยังลด SP การใช้งานอีก 10%ด้วยนะครับ ส่วนใน build นี้ combo ตัว Strength เนี่ยไม่ได้ใช้นะ แต่ถามว่าใส่ combo เอาปลาแรงขึ้นด้วยได้ไหมก็ได้นะ จริงๆแล้วก็ได้นะครับ ตัวประดับนี้เราสามารถใส่ 2 ข้างก็ได้นะหากเราต้องการนะครับ ซึ่งด้วย item 2 ชิ้นนี้นะทำให้ ACD ของเราต่ำลง 30%นะครับทำให้ ACD ของเราเหลืออยู่ 0.35 วินาทีนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับการปั่นได้ 3 ครั้งต่อวินาทีมากนะ สังเกตได้ว่าเราต้องการ SPD เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของ delay ของเราน้อยลง เราต้องการ motion delay ที่น้อยลงตามนะครับ แปลว่าเราต้องการ SPD มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำได้ง่ายมาก เพราะว่าเรามี Adrenaline Rush นะครับผม น่าเสียดายแต่ว่าของลด ACD อย่างอื่นนะครับ ไม่สามารถเข้าด้วย item patch แล้วนะ มันจะเป็น item cash นะครับ ซึ่งเรากำลังพูดถึงตัว Reload Shadow Set นะครับผม ซึ่งจะลดได้อีก 15%นะ เมื่อเราใส่ครบ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย New Wave Sunglasses นะครับ แล้วก็ Open Air Headset ทำให้เราลด cooldown ได้ถึง 60%นะครับทำให้เราสามารถปั่นได้สูงสุดถึง 5 ครั้งต่อวินาทีนะ ซึ่งจำนวน 5 ครั้งต่อวินาทีเนี่ยเป็นจำนวนต่อวิที่สูงสุดและในเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันนะ อันนี้ด้วยเหตุผลของ ping delay เซิร์ฟเวอร์ lag อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการปั่นเนี่ยสูงสุดและ 5 ครั้งต่อวินาทีนะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันลดได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะ มันจะเป็น 5 ครั้งกว่าๆนะครับ แต่ว่าเรามองไม่เห็นผลไง ในส่วนนี้คำแนะนำคือเราควรจะลด ACD อยู่ที่ 60%นะ แต่ก็แล้วแต่บิวแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ โอเค หมดและเรื่องของ ACD นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ damage ล้วนๆแล้วครับผม อย่างแรกนะ ทุกคนต้องมีนะ ต้องมีมากๆนะครับ นั่นก็คือตัวของ O Diver Brand สีแดงนะครับ ซึ่งนอกจากเพิ่ม ATK ตามตีบวกแล้ว ยังจะเพิ่ม skill Axe Tornado แรงขึ้นถึง 20%ทุกๆ 2 ขั้นนะครับ แนะนำให้ตีบวกสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะสำหรับแต่ละคนนะครับ Enchant ด้วยตัวของ Mental นะ เลเวลสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ แล้วก็ถูกต้องครับในคลิปนี้ผมยังไม่ได้บวกตัวหมวกให้เป็นเลเวล10 12 นะครับ แล้วก็ Mental ยังไม่มานะ เพราะฉะนั้น damage ที่เห็นนี่ยังแรงได้มากกว่านี้อีกนะครับสำหรับรองเท้า เราต้องการ Temporal Strength นะครับ Bear Power นะ เพราะว่าวิธีการเล่นของเราเนี่ย ไม่ว่ายังไงเราก็จะต้องโดนโจมตีอยู่แล้วทำให้เรามีตัว Burst Damage ที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อเราใช้ skill combo กับ Anniversary Ring นะครับผม ซึ่งจะเพิ่ม damage มหาศาลเลยนะ อีก 8% ATK แล้วก็ทุกขนาดเพิ่มอีก 8%นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้ตัว Fleshy Go เหมือนเดิมได้นะ เพราะว่าเราใช้ skill บ่อยมากนะครับ ลด SP แล้วก็ลด delay มากขึ้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วนะ สำหรับเสื้อนะครับผมใช้เป็นตัว Assyrian Strength ถ้าใครต้องการนะครับสามารถใช้เป็นตัว Supplement Part Strength ก็ได้นะ เพราะว่านอกจากจะได้ตัว ATK เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ มันมี def สูงมาก แล้วก็มันสามารถจะ combo กับตัว Fleshy Go ได้ด้วยนะทำให้ปาแรงขึ้น 100%นะครับ ซึ่งก็เป็น damage ระยะไกลที่ดีนะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวเสื้อ ROV นะครับนะ Of Strength นะครับ เพิ่ม ATK ขึ้นไปตรงๆเลยนะ แต่โดยรวมแล้วผมแนะนำเป็นเสื้อ Assyrian นะครับ สาเหตุก็คือเมื่อเราต้องการจะแทงบอสเนี่ย แล้วเราต้องการเปลี่ยนธาตุป้องกันไปมาอย่างเช่นเปลี่ยนปีก Assyrian ไปเป็นธาตุไฟธาตุน้ำนะครับ เราสามารถเปลี่ยน Enchantment ได้โดยที่เราไม่ต้องเสีย ACD 20%นั้นไปนะ แล้วก็ Assyrian มี def แล้วก็มีเลือดเยอะมหาศาลนะครับทำให้เราสามารถป้องกันตัวได้ดีมากขึ้นนะ ส่วนสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ก็คือตัวของ Shadow ส่วนประดับแล้วก็อาวุธนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าควรใช้เป็น Penetrate สาเหตุก็คือการตีติดเกราะบอสเนี่ยทำให้ damage ของเราหายไปเยอะมากนะครับ อย่างเช่นในคลิปนี้คือตัวอย่างของการตีบอสโดยที่ลืมเปลี่ยนตัว Penetrate นะ damage ของเราหายไปมากนะครับ ในที่นี้คือ damage หายไปถึง 30% นะครับ เนื่องจากว่าลืมเปลี่ยน Penetrate ทำให้เราไม่สามารถทำ damage ได้มากมหาศาลนะ และนี่ก็เป็น damage ที่เราเปลี่ยน Penetrate ให้ถูกต้องนะ ซึ่งอัมไดรัสเนี่ยแพ้ไฟนะ เราจึงเคลือบไฟนะครับ แล้วก็เจาะเกราะด้วย Penetrate Holy Water ทำให้ damage ของเราขึ้นสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะ เรียบร้อยครับ นั่นก็เป็น damage ทั้งหมด 170,000 ต่อครั้งที่ปั่นนะ แล้วได้ 1 วิปั่นได้ 5 ครั้งนะครับทำให้ DPS ของผมอยู่ที่ประมาณ 850,000 นะครับผมต่อวินาทีนะ อย่าลืมนะว่าขวานของผมยังบวก 9 แล้วก็หมวกยังไม่ได้ enchant แล้วก็ตีบวก 8 เท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น DPS ที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับผม คำแนะนำเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่ไม่ชอบการเดินกระตุกหลังจากโดนโจมตีนะครับ แนะนำให้เราหาเสื้อ Low of Factory เอาไว้กด Undo นะ สามารถใช้ Undo ได้นะครับนะ ทำให้เราสามารถเดินเข้าหามอนได้ แม้ว่าจะอยู่ระยะไกลก็ตามนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือ build MC สายปั่นนะครับผม และนี่ก็คือไอเทมที่ใช้ในคลิปนี้แล้วก็ตัว stat นะครับผม อย่าลืมนะทุกคนสามารถเปลี่ยนไอเทมและก็ stat ไปมาได้ตามความต้องการนะครับสำหรับ skill นะครับ ต้องการ remodel เพื่อเพิ่มค่า def 100 ฟรีๆนะครับ แล้วก็ตัว Fire Researcher นะครับนะ เพิ่มต้านไฟแล้วก็เพิ่ม ATK ฟรีๆนะ นอกนั้นคือ a c a d o แล้วก็ไม่ต้องการอย่างอื่นแล้วนะครับนะ ในอนาคตตัว MC สามารถ buff บนหุ่นได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ได้นะ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ที่จำเป็นนะครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ